สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะคะทับทิมจะมาสอนวิธีการอัปเดต Stripe ที่เราใช้รับเงินกับร้านค้า Shopify ของเรานะคะ เนื่องจากว่าจริงๆมันมีแจ้งให้อัปเดตมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็เขาแจ้งให้อัปเดตภายในสิ้นเดือนพฤษภานี้นะคะ มันใกล้จะหมดแล้วทับทิมก็เลยจะมาทำวิดีโอสอนการอัปเดตให้เผื่อใครยังไม่ได้ทำเนาะก็คือถ้าเราไม่อัปเดตเวอร์ชันนะคะ เราจะไม่สามารถรับเงินจากลูกค้าได้นั่นเองนะคะ โอเค มาดูวิธีการอัปเดตกันเลยค่ะ
เปิดหน้า Shopify ของทุกคนขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปดูที่มุมขวามือบนเนาะที่มันเป็นรูปกระดิ่งนะคะ จะมีแจ้งเตือนอยู่เนาะว่า Payment Gateway Update Required นะคะแล้วก็คลิกตรงนี้เลยค่ะ พอคลิกแล้วนะคะ มันจะเข้าสู่หน้า Setting แล้วก็ Payment นะคะ ตรงนี้เขาจะให้เรา install application ของ Stripe นะคะ คลิกที่ install ได้เลยค่ะ จากนั้นก็คลิกที่ install อีกทีหนึ่งค่ะ จากนั้นเราจะเข้าสู่ระบบ Stripe ของเรานะคะ ก็ใส่อีเมลที่เราใช้สมัคร Stripe ลงไปค่ะ แล้วก็ Password นะคะ ตรงนี้จะเป็นการยืนยันตัวตนค่ะ ของทุกคนก็น่าจะคล้ายๆกันเนาะ ก็จะเป็นการส่งเลขรหัสยืนยันตัวตนไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้นะคะ จากนั้นตรงนี้เราจะทำการเชื่อมต่อ Stripe กับร้านค้า Shopify ค่ะ ตรงนี้ก็ดูให้แน่ใจเนาะว่ามันเป็น Account ของร้านที่เราต้องการจะเชื่อมต่อจริงๆนะคะ จากนั้นก็คลิก Connect ได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะกลับมาที่ Shopify Payment อีกหนึ่งรอบนะคะ ให้ทุกคนเลื่อนลงไปข้างล่างค่ะ แล้วก็คลิกที่ Activate นะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยเลยค่ะ ด้านบนนะคะ status ด้านบนเนี่ยจะมีคำว่า Active สีเขียวๆอยู่ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถใช้ Stripe รับเงินได้แล้วค่ะ